หญิงงามรับกระบอกไม้ไผ่มา อุ้มทารกขึ้นมาแล้วค่อยๆป้อนให้ดื่ม เมื่ออิ่มท้องแล้วทารกก็ไม่ร้องให้โยเยอีก หญิงงามกล่าวขึ้นว่าสวรรค์มีเมตตาต่อทุกสรรพสิ่ง ในเมื่อเด็กคนนี้ถูกพวกเราพบเข้า ก็แสดงว่าเขายังไม่ถึงที่ตาย การที่ข้ามาเขาชางอวินในครั้งนี้ ก็เพื่อพาเสี่ยวชื้อมาเคารพศพท่านยายของเธอ อีกไม่กี่วันก็ต้องเดินทางกลับไปยังสวรรค์แล้ว ตาเฒ่าท่านคิดว่าควรจะจัดการกับทารกคนนี้อย่างไรดี นักพรตเฒ่าซอมซ่อเริ่มมีสีหน้าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ เขาไม่ได้โง่ ความหมายในคำพูดของหญิงงามก็คือ ต้องการให้เขาเป็นคนนำเด็กคนนี้กลับไปยังชางอวิน และเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมา แต่ทว่า ยังไงทารกคนนี้ก็เป็นลูกของราชาวิญญาณฟางเทียนซิง หากความจริงเรื่องชาติกำเนิดถูกเปิดเผยออกไป เกรงว่าจะเกิดปัญหาตามมาไม่จบไม่สิ้น แต่พอกลับไปมองทารกที่เพิ่งจะกินอิ่ม และกำลังกระพริบตาโตจ้องมองมา ช่างดูไร้เดียงสาเหลือเกิน ในใจของเขาพลันสั่นไหวนักเพราะเท่าพยักหน้าเงียบๆแล้วกล่าวว่ามนุษย์เมื่อแรกเกิด ย่อมมีพื้นฐานจิตใจที่บริสุทธิ์ดีงามแม้พ่อแม่ของเขา จะเป็นจอมมารผู้โหดเหี้ยมอมหิตในนิกายมารเพียงใด แต่เขาก็ไม่มีความผิดติดตัว เดิมทีข้าก็เป็นคนที่เกียจคร้านที่สุดในสำนักชางอวินอยู่แล้ว มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปี เดิมนึกว่าจะจบสิ้นไปแบบนี้ ใครจะไปนึกว่าวันนี้เพียงเพราะความโลภอยากดื่มเหล้าผลไม้ของราชาลิง จึงได้มาขอเหล้าดื่ม แต่กลับมาผูกวาสนากับเด็กทารกคนนี้เข้า หวังเพียงว่าในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ของข้าจะสามารถขัดเกลาจิตใจของเขาได้ ในวันหน้าหากเขารู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิดของตน หวังว่าเขาคงจะไม่ตกสู่วังวนแห่งมาร จนมิอาจกลับตัวกลับใจได้ หญิงงามใช้ดวงตาที่อ่อนโยนดั่งสายน้ำคู่นั้น จ้องมองนักพรตเฒ่าอยู่นานแสนนาน ทันใดนั้นเธอก็ถอนหายใจออกมาหนึ่งครั้ง แล้วกล่าวเบาๆว่าในใต้หล้านี้มีสำนักฝ่ายธรรมะมากมาย ผู้กล้าที่ขนานนามตนเองว่าเป็นวิญญูชนก็มีไม่น้อย แต่ผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางเช่นท่าน นอกจากเหล่าสมณะผู้ทรงศีลในอารามเจียเยี่ยแล้ว เกรงว่าคงไม่มีใครเทียบเทียมได้อีก เมื่อ300 ปีก่อนท่านก็เคยทำให้ข้าต้องมองท่านใหม่มาแล้วครั้งหนึ่ง นึกไม่ถึงเลยว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดนี้ ท่านก็ยังทำให้ข้าต้องมองท่านใหม่ได้อีกครั้ง ช่างเถอะช่างเถอะ ตาเฒ่าเด็กคนนี้ยังไม่มีชื่อเลย ท่านควรจะตั้งชื่อให้เขาหน่อยนะ นักพรตเฒ่าพึมพำกับตัวเองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพยักหน้ากล่าวว่างั้นก็เรียกเขาว่าฟางเฉินก็แล้วกัน เสี่ยวฉือยื่นหน้าเข้าไปหยอกเย้าฟางเฉินแล้วว่าชื่อฟางเฉินหรือ ข้าชื่อเยาเสี่ยวฉือเจ้าต้องเรียกข้าว่าพี่สาวนะ นักพรตเฒ่าขำออกมา แล้วเอ่ยกับเสี่ยวชือว่า เจ้านี่ช่างหาผลประโยชน์เก่งจริงๆนะแม้หน้าตาเจ้าจะดูเยาว์วัย แต่ก็มีหางปรากฏมาถึง3หางแล้ว ในเผ่าจิ้งจอกขาว การจะมีสาหางได้ต้องอาศัยตบะบำเพ็ญอย่างน้อย300ปีขึ้นไปเชียวนะ กล้าว่าข้าแก่เหรอ ข้าจะสู้กับท่าน จู่ๆเสี่ยวชื้อก็กัดฟันกรอด พุ่งเข้าใส่นักพรตเฒ่าด้วยท่าทางดุร้ายทันที ดูท่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้หญิง หรือหญิงสาวในเผ่าปีศาจจิ้งจอก ต่างก็ไม่ควรไปทักเรื่องอายุของพวกนางว่าแก่เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นคงต้องเจ็บตัวกันบ้างแน่ๆ15 ปีต่อมาเขาชางอวินยอดเขาหลุนหุยยอดเขาหลุนหุยนั้นสูงเสียดฟ้านับหมื่นจ้าง ทะลุผ่านม่านเมฆทั้ง7ชั้น มีความสูงเป็นรองเพียงเขาอูซานในแดนใต้ กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในเทือกเขาหิมะทางตะวันตกเท่านั้น ถือเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดเป็นอันดับ3ของโลก เล่ากันว่าปรมาจารย์รุ่นแรกของสำนักชางอวินนามว่าชางอวินจือ เดิมทีเป็นเพียงบัณฑิตกอบ สอบไม่ติดหลายครั้ง จนเกิดความท้อแท้สิ้นหวังในชีวิต ในขณะที่ออกเดินทางไปทั่วโลกจึงมาถึงที่เขาชางอวินแห่งนี้ ที่หลังเขาของยอดเขาหลุนหุยพายในถ้ำโบราณที่ไร้ชื่อแห่งหนึ่ง เขาได้รับตำราวิชาบำเพ็ญเซียน ที่สืบทอดมาจากยุคโบราณเล่มหนึ่ง เขาจึงเริ่มปิดด่านฝึกฝนวิถีสวรรค์ชางอวิน อยู่ภายในถ้ำโบราณแห่งนั้น ต่อมาได้ก่อตั้งสำนักขึ้นบนยอดเขาหลุนหุยแห่งนี้ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสายชางอวิน จนถึงทุกวันนี้ สายชางอวินได้ถือกำเนิดมานานกว่า 4,000 ปีแล้ว สำนักชางอวินเคยเป็นผู้นำของฝ่ายธรรมะมาโดยตลอด มีความรุ่งโรจน์อย่างถึงที่สุด อย่างที่เขาว่ากันว่าเมื่อรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดย่อมมีวันเสื่อมถอย เมื่อ 1,000 ปีก่อนเป็นต้นมา การพัฒนาของสำนักชางอวินก็เริ่มติดขัด ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สำนักชางอวินต้องสั่นคลอน ก็มาจากนิกายมารนั่นเอง เมื่อ 800 ปีก่อนนิกายมารได้ปรากฏราชาวิญญาณฟางฉาขึ้นมา หลังจากรวมนิกายมารเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ได้ยกทัพบุกเข้าสู่ภาคกลาง สำนักชางอวินในฐานะสำนักฝ่ายธรรมะอันดับหนึ่งในตอนนั้น ย่อมกลายเป็นเป้าหมายแรกที่นิกายมารหมายจะกำจัดทิ้ง ทั้งฝ่ายธรรมะและฝ่ายมาร ได้เปิดศึกนองเลือดที่ยืดเยื้อยาวนานขึ้นที่เขาชางอวิน นั่นคือการประลองวิชาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างฝ่ายธรรมะและฝ่ายมาร สุดท้ายในสถานการณ์ที่คับขันอย่างยิ่ง เจ้าสำนักชางอวินในตอนนั้น ได้ฝ่าฝืนข้อห้ามของบรรพชนรุ่นก่อน ตัดสินใจเปิดค่ายกลหลุนหุยดวงดาราแห่งจักรวาลขึ้นอย่างฝืนกำลัง ฟางฉาและยอดฝีมือนิกายมารจำนวนมาก ต้องสิ้นชีพลงภายใต้ค่ายกลหลุนหุยนั้น เป็นจำนวนมหาศาลมิอาจนับถ้วนได้ แต่สำนักชางอวินเองก็ต้องสูญเสียกำลังไปมากเช่นกัน ศิษย์ระดับหัวกะทิและผู้อาวุโสส่วนใหญ่ต่างสิ้นชีพในมหาสงครามครั้งนั้น จนทำให้สำนักชางอวินได้รับความเสียหายอย่างหนัก ในปัจจุบันสำนักชางอวินจึงทำได้เพียงมีชื่อเสียงเคียงคู่กับสำนักเสวียนเทียนหอเหมี่ยวเมี่ยว และอารามเจียเยี่ยในฐานะหนึ่งในสี่สำนักใหญ่ฝ่ายธรรมะเท่านั้น ยอดเขาหลุนหุยสิทธิ์สำนักเขาฟังเฉินเจ้าเดรัจฉาน โอ้ยอย่าตีที่หน้านะ ในเช้าตรู่ที่ฟ้าเพิ่งจะเริ่มสาง เสียงกรีดร้องของหญิงสาวนางหนึ่ง ก็ทำลายความเงียบสงบบนยอดเขาหลุนหุยลง ชั่วครู่ต่อมา ก็เห็นเด็กหนุ่มที่มีดวงตาสดใสผู้หนึ่ง วิ่งซวนเซออกมาจากบ้านหลังหนึ่งอย่างร้อนรน ตามมาติดๆด้วย หญิงสาวผู้งดงามในชุดนอนที่กำลังเท้าเปล่า ถือกระบี่เซียนที่เปล่งแสงสีแดงดั่งเปลวเพลิงเล่มหนึ่งไล่กวดมา หญิงสาวนางนั้นวิ่งออกมาถึงหน้าประตู ก็เห็นเด็กหนุ่มคนนั้น วิ่งหนีเตลิดไปไกลหลายสิบจั้งแล้ว เธอโกรธจนใบหน้ากลายเป็นสีม่วง แผดเสียงตะโกนก้องว่าฟางเฉิน ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ ในตอนนั้นเองตามบ้านเรือนโดยรอบ ก็มีเหล่าศิษย์ทยอยเดินออกมาดูกันมากมาย เมื่อหญิงสาวผู้งดงามเห็นว่าตนเองสวมเพียงชุดนอน ซึ่งดูไม่ค่อยสุภาพนัก จึงรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องทันที ฟางเฉินวิ่งไปไกลลิบแล้วจึงหันกลับมามอง เมื่อเห็นว่าแม่เสือสาวคนนั้นไม่ได้ตามมาแล้ว ถึงได้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งงอก ตอนนี้ฟ้าเพิ่งสาง บนยอดเขาหลุนหุยถูกปกคลุมด้วยสายหมอกจางๆไหลเอื่อยไปตามแรงลมยามเช้า แฝงไปด้วยความหนาวเย็นอยู่บ้าง ฟางเฉินวิ่งเข้าไปในลานบ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชะโงกหน้ามองซ้ายมองขวาอย่างระแวดระวัง เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น จึงค่อยๆผลักประตูห้องหลังหนึ่งในลานบ้านเข้าไป ภายในห้องมีชายหนุ่มอายุราวๆ20ต้นๆอยู่คนหนึ่ง ท่าทางดูเจ้าเล่ห์ไม่เบา เมื่อเห็นฟางเฉินเข้ามา ก็รีบถามทันทีว่าเป็นอย่างไรบ้างศิษย์น้องเฉิน ฟางเฉินล้วงมือเข้าไปในอกเสื้อ หยิบรองเท้าปักของสตรีข้างหนึ่งออกมา แล้วโยนให้ชายหนุ่มคนนั้น พลางกล่าวว่าถูกแม่เสือสาวนั่นจับได้เข้าเสียก่อน เอี้ยมยังไม่ได้ทันจะขโมยมาได้เลย ขโมยมาได้แค่รองเท้าข้างเดียวนี่แหละ ครั้งนี้ข้าถูกเจ้าทำให้ซวยเข้าให้แล้ว รีบมาถึงเงิน30ตำลึงข้าต้องรีบลงเขาไปหลบภัยสักพัก ชายหนุ่มเจ้าเล่ห์พอได้ยินว่าถูกจับได้ ใบหน้าก็พลันกลายเป็นสีตับหมูทันที เขาหยิบเงิน2 ตำลึงออกมาใส่มือฟางเฉินแล้วว่า ข้าให้เจ้า4 ตำลึงเลย ไม่ว่าอย่างไรเจ้าห้ามบอกเรื่องข้าออกไปเด็ดขาดนะ ฟางเฉินโยนก้อนเงินเล่นในมือ พลางยิ้มหน้าบานแล้วกล่าวว่าวางใจเถอะศิษย์พี่จู นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราร่วมงานกันเสียหน่อย เจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงเครดิตของข้าอีกหรือ รับเงินเขามาก็ต้องช่วยแก้ปัญหาให้เขา เจ้าเก็บรองเท้าของแม่เสือสาวนั่นไว้ให้ดีเถอะ ข้าไปก่อนล่ะ เขาไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่น้อย เก็บเงินเข้ากระเป๋าแล้วรีบเดินออกจากลานบ้านหลังนั้นไปทันที ฟางเฉิน เมื่อ15 ปีก่อนถูกนักพรตขี้เมาแห่งสำนักชางอวินพาขึ้นเขามา ในตอนนั้นเขายังเป็นเพียงทารกในหอผ้าเท่านั้น ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เด็กทารกที่น่ารักในวันนั้น เมื่อเติบโตขึ้นกลับกลายเป็นคนเกเรไร้ขื่อแป ทั้งละโมบโลภมากและมักมากในกาม ทั้งยังสืบทอดคุณลักษณะอันโดดเด่นมาจากอาจารย์ของเขา นั่นคือนักพรตขี้เมา เป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจ เพื่อที่จะหาเงินมาซื้อเหล้าชั้นดี เขามักจะรับเงินจากศิษย์ร่วมสำนักอยู่เป็นประจำ บางครั้งก็ช่วยศิษย์พี่คนนี้ส่งจดหมายรัก บางครั้งก็ช่วยศิษย์พี่คนนั้น ไปขโมยของใช้ส่วนตัวของหญิงสาวที่พวกเขาแอบหมายปอง อย่างเช่นในครั้งนี้ เขาทำข้อตกลงกับศิษย์พี่จูด้วยเงิน30 ตำลึง เพื่อไปช่วยศิษย์พี่จูขโมยเอี้ยมของศิษย์พี่กู้พ่านเอ๋อ เพื่อมาช่วยคลายความคะนึงหา ให้กับศิษย์พี่คนนั้นทว่าเดินหมากย่อมมีพลาด ขี่หลังเสือย่อมลงยาก เขาแอบซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงในห้องนอนของกู้พ่านเอ๋อมาทั้งคืน แต่ก็ไม่มีโอกาสลงมือได้เลย จนกระทั่งฟ้าสาง เขารู้ดีว่าหากรอต่อไปคงต้องถูกจับได้อย่างแน่นอน จึงตัดสินใจเสี่ยงลงมือตามแผนขโมย ทว่ายังไม่ทันจะได้ค้นหา เอี้ยมตัวในของกู้พ่านเอ๋อเลย ก็ถูกกู้พ่านเอ๋อที่มีตบะแก่กล้าตรวจพบเสียก่อน ในความตื่นตระหนกเขาจึงคว้าเอาของที่อยู่ใกล้ที่สุดมาข้างหนึ่งแล้ววิ่งหนีออกมา สมัยนี้ธุรกิจมันทำยากขึ้นทุกวันจริงๆนะเนี่ยเหอ รีบกลับไปเก็บข้าวของดีกว่า ลงไปหลบภัยข้างล่างสัก10 วันครึ่งเดือน ไม่อย่างนั้นแม่เสือสาวกู้พ่านเอ๋อนั่นต้องฆ่าข้าแน่ๆเมื่อนึกถึงกระบี่เทพเผาไหม้ในมือกู้พ่านเอ๋อเล่มนั้น ฟางเฉินก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นสะท้านขึ้นมา เขาจึงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น หลายปีมานี้ เขาอาศัยอยู่กับอาจารย์นักพรตขี้เมามาโดยตลอด ภายในลานบ้านหลังเล็กที่เป็นส่วนตัว ซึ่งมีเพียงห้องไม้เก่าๆ2 ห้องเท่านั้น เขาแอบย่องกลับเข้าห้องไป แล้วหยิบห่อผ้าใบใหญ่ออกมาจากตู้ทันที นำมาสะพายไว้บนหลัง ดูเหมือนว่า ครั้งนี้เขาจะเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนีไว้ทุกเมื่ออยู่แล้ว เขามีกระเป๋าสัมภาระฉุกเฉินใบเล็กใบหนึ่ง หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรขึ้น เขาก็จะคว้ากระเป๋าใบนั้นแล้วลงเขาไปทันที เพื่อไปหลบภัยสักพัก ทว่าพอเขาเปิดประตูออกมาก็ต้องยืนบื้อไปทันที ภายในลานบ้านเล็กๆมีคนยืนอยู่3 คน ชายหนึ่งและหญิงสอง ฝ่ายชายก็คืออาจารย์ของเขาเอง นักพรตเฒ่าซอมซ่อที่พาเขามาที่ชางอวินเมื่อ15 ปีก่อนนั่นเอง เขาเป็นผู้อาวุโสที่เกียจคร้านที่สุดในสำนักชางอวิน นักพรตขี้เมาส่วนผู้หญิงสองคนนั้นคนหนึ่งแก่คนหนึ่งสาว คนที่อายุมากกว่า เป็นสตรีวัยกลางคนที่ดูแล้วอายุไม่น่าเกิน40 ปี สวมชุดนักบวชหญิง มีสง่าราศีไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ส่วนหญิงสาวที่อายุน้อยกว่านั้น ดูแล้วน่าจะอายุราว 17-18 ปี สวมชุดสีแดงเพลิงราวกับกองไฟ ใบหน้ารูปไข่ได้รูป ดวงตาโตเป็นประกาย ดูงดงามยิ่งนัก ผู้หญิงสองคนนี้ทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก แท้จริงแล้วก็คือกู้พ่านเอ๋อกับอาจารย์ของเธอนามว่าแม่ชีจิ้งเสวียนนั่นเอง ฟางเฉินพลันรู้สึกได้ถึงไอความเย็น ที่แผ่ซ่านเข้ามาปกคลุมร่างกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับว่าในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บจู่ๆเขาก็พลัดตกไปในบ่อพลาสมาน้ำแข็งยังไงอย่างนั้นเลย เขากลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ แล้วเอ่ยถามอย่างระมัดระวังว่าท่านอาจารย์ ท่านป้าจิ้งเสวียน ศิษย์พี่พ่านเอ๋อ เช้าตรู่เช่นนี้ยายพวกท่านถึงมายืนอยู่หน้าประตูห้องข้าล่ะเจ้ากะ มีธุระอันใดหรือเปล่า หากไม่มีธุระสำคัญอะไรล่ะก็ พวกเราค่อยคุยกันวันหลังเถอะนะเจ้าคะ ตอนนี้ข้าต้องลงเขาไปทำธุระเสียหน่อย อีก 2-3 วันจะกลับมานะเจ้าค่ะข้าขอตัวลาฟังเฉิน กู้พ่านเอ๋อแผ่เสียงเรียกด้วยความโกรธแค้นจนฟันแทบจะหัก ฟางเฉินทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้นทันที แล้วโผล่เข้ากอดขาอาจารย์นักพรตขี้เมาไว้แน่น พลางคร่ำครวญร้องให้ว่าท่านอาจารย์ข้าผิดไปแล้ว ท่านช่วยให้โอกาสข้าได้กลับตัวกลับใจ และเป็นคนใหม่ที่ดีอีกสักครั้งเถอะนะเจ้าคะ หนีก็หนีไม่พ้น แถมยังถูกกู้พ่านเอ๋อกับอาจารย์ของเธอ แม่ชีจิ้งเสวียนมายืนดักรออยู่ที่หน้าประตูเสียอีก ฟางเฉินรู้ดีว่าวันนี้คงหนีไม่พ้นเงื้อมือมัจจุราชแน่ เขาจึงแซงทำหน้าด้านคุกเข่าลงกับพื้น ร้องให้สะอึกสะอื้นจนน้ำตาไหลพราก อ้อนวอนขอให้อาจารย์ให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นใหม่เป็นคนดีอีกครั้ง แม้ว่านักพรตขี้เมาจะรู้ซึ้งถึงความเป็นมาของฟางเฉินเป็นอย่างดี แต่ยังไงเขาก็เป็นคนเลี้ยงดูฟางเฉินมากับมือ ความผูกพันระหว่างอาจารย์กับศิษย์นั้นเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน แม่ชีจิ้งเสวียนนั้นเลื่องชื่อในสำนักชางอวินเรื่องความเย็นชาและหยิ่งทะนง ทั้งยังรักลูกศิษย์ของตนยิ่งชีพ ครั้งนี้ลูกศิษย์ของเขาดันไปล่วงเกินศิษย์รักของแม่ชีจิ้งเสวียนเข้า เกรงว่าคงจะต้องได้รับโทษทัณฑ์อย่างหนักแน่ เขา จึงใช้เท้าเตะฟางเฉินที่กำลังกอดขาเขาร้องไห้อยู่นั้นออกไป แล้วหันไปกล่าวกับแม่ชีจิ้งเสวียนว่า ศิษย์น้องจิ้งเสวียนศิษย์โง่ของข้าคนนี้มันช่างเกเรนัก หลายปีมานี้เขามักจะก่อเรื่องวุ่นวายในสำนักชางอวินอยู่เป็นประจำ ครั้งนี้เขากล้าดีอย่างไร ถึงได้ไปล่วงเกินศิษย์หลานพ่านเอ๋อเข้าเช่นนี้ แต่ทว่าเขายังเยาว์วัยน่ารัก หวังว่าศิษย์น้องจิ้งเสวียนจะเมตตาผ่อนหนักเป็นเบาให้เขาสักครั้งนะ แม่ชีจิ้งเสวียนหรี่ตามองฟางเฉิน แล้วกล่าวว่าศิษย์พี่ขี้เมา ลูกศิษย์ที่แสนดีของท่านคนนี้ หลายปีมานี้เขาสร้างปัญหาให้ท่านไว้ไม่น้อยเลยนะ เรื่องลักเล็กขโมยน้อยเพื่อหาเงินไปซื้อเหล้าก็ว่าไปอย่าง แต่เท่าที่ข้ารู้มา เขามักจะแอบย่องเข้าไปในห้องพักของศิษย์หญิงอยู่บ่อยๆเพื่อไปขโมยของใช้ส่วนตัวของพวกนาง ศิษย์พี่ขี้เมาท่านควรจะรู้ดีนะว่า พวกเราชาวฝ่ายธรรมะ ถือเรื่องเช่นนี้เป็นเรื่องเสื่อมเสียและต้องห้ามอย่างยิ่ง อายุยังน้อยแค่นี้ก็กล้าแอบเข้าไปในห้องนอนของผู้หญิงเสียแล้ว หากผ่านไปอีกไม่กี่ปี เกรงว่าเขาคงจะทำเรื่องอับยศผิดศีลธรรมไปมากกว่านี้แน่ ครั้งนี้หากไม่สั่งสอนเขาให้หลาบจำเสียบ้าง วันข้างหน้าเขาคงต้องหลงผิดเข้าสู่ทางมารแน่นอน สีหน้าของนักพรตขี้เมาพลันเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าศิษย์น้องจิ้งเสวียน ท่านพูดเกินไปแล้วพูดเกินไปจริงๆนะ กล่าวจบเขาก็จ้องไปที่ฟางเฉินแล้วว่าเจ้าเด็กสารเลว เมื่อคืนนี้เจ้าแอบย่องเข้าไปในห้องของศิษย์พี่พ่านเอ๋อของเจ้าจริงๆหรือไม่ ฟางเฉินเมื่อเช้าตอนที่หนีออกมาถูกกู้พ่านเอ๋อจับได้คาหนังคาเขา แถมยังถูกกู้พ่านเอ๋อต่อยเข้าที่เบ้าตาจนเขียวช้ำไปทั้งสองข้าง มีคนเห็นเหตุการณ์มากมายขนาดนั้น เขาจึงไม่กล้าที่จะแก้ตัวใดๆทำได้เพียงยอมรับความจริงแต่อย่างโดยดี ทว่าเขาก็ยังถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอยู่บ้าง ไม่ได้ยอมปริปากบอกชื่อศิษย์พี่จูที่จ้างวานเขาออกมา แม่ชีจิ้งเสวียนกล่าวว่าในเมื่อเขายอมรับผิดแล้ว ก็จงส่งตัวเขาไปที่หอวินัยเสีย ให้ผู้อาวุโสฝ่ายกฎระเบียบลงโทษเขาตามกฎของสำนัก กู้พ่านเอ๋อกล่าวขึ้นว่าท่านอาจารย์เจ้ากะ ส่งตัวเขาไปให้หอวินัยจัดการ มันจะดูง่ายเกินไปสำหรับเจ้าเด็กนี่นะสิเจ้าคะ แม่ชีจิ้งเสวียนโบกมือหนึ่งที เป็นสัญญาณบอกให้เธอเงียบเสียงลงก่อน เธอหันไปมองนักพรตขี้เมาแล้วเอ่ยว่าศิษย์พี่ขี้เมาท่านคิดว่าอย่างไรล่ะ นักพรตขี้เมารู้อยู่แก่ใจดีว่า หากฟังเฉินตกไปอยู่ในเงื้อมมือของแม่ชีจิ้งเสวียน เรื่องนี้ต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่ลุกลามใหญ่โตแน่ ไม่แน่ว่าอาจจะลามไปถึงหูของท่านเจ้าสำนักด้วย ถึงตอนนั้นคงจะจัดการให้จบลงอย่างสงบได้ยากยิ่ง แต่หากส่งไปที่หอวินัย ตามกฎระเบียบของสำนักชางอวินแล้ว คาดว่าอย่างมากที่สุดเขาก็แค่คงถูกลงโทษทางกายให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้าง และถูกกักบริเวณให้สำนึกผิดสัก 2-3 เดือนเท่านั้น เขาจึงพยักหน้าแล้วกล่าวว่าข้าไม่มีความเห็นเป็นอื่น ด้วยเหตุนี้เอง ฟางเฉินจึงถูกมัดมือมัดเท้าส่งตัวไปยังหอวินัยทันที มีศิษย์รุ่นเยาว์จำนวนมากพากันตามไปดูเหตุการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ศิษย์บางคนที่เคยถูกฟางเฉินขโมยของไปพอเห็นคนผู้นี้ถูกจับได้ ต่างก็พากันร้องตะโกนว่าสวรรค์มีตาจริงๆที่หอวินัยฟางเฉินกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้น ผู้อาวุโสฝ่ายกฎระเบียบนักพระตวินเฮอพอเห็น ฟางเฉินที่คุกเข่าอยู่ด้านล่างนั่น ก็รู้สึกปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นมาทันที หลายปีมานี้ฟางเฉิน เคยถูกส่งมาลงโทษที่หอวินัยแห่งนี้หลายครั้งหลายคราแล้ว ราวกับว่าหอวินัยแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขาโดยเฉพาะอย่างนั้นแหละ ในครั้งนี้นอกจากฟางเฉินแล้ว ยังมีนักพรตขี้เมาและแม่ชีจิ้งเสวียนตามมาด้วย ทั้งสองคนต่างก็เป็นผู้อาวุโสที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสำนักชางอวิน นักพรตวินเฮอมีความสัมพันธ์ส่วนตัวค่อนข้างดีกับนักพรตขี้เมา เมื่อก่อนเวลาต้องจัดการกับฟางเฉิน เขามักจะเห็นแก่ความสัมพันธ์ส่วนตัวอยู่เสมอ และคอยผ่อนปรนการลงโทษให้ฟางเฉินอยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนสถานการณ์จะไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะแม่ชีจิ้งเสวียนถึงกับมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยทีเดียว แม่ชีจิ้งเสวียนผู้นี้ขึ้นชื่อเรื่องความเจ้านิยมและเจ้าระเบียบอย่างยิ่ง แถมยังมีพลังฝีมือสูงส่ง แทบจะติดอันดับ1 ใน 10ของสำนักชางอวินเลยก็ว่าได้ เขาเองก็ไม่อยากจะไปล่วงเกินเธอเข้า จึงลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวทักทายว่าศิษย์น้องจิ้งเสวียน เยวันนี้ท่านถึงให้เกียรติมาที่หอวินัยแห่งนี้ด้วยตัวเองล่ะ มีเรื่องราวอันใดเกิดขึ้นหรือเปล่า แม่ชีจิ้งเสวียนชายตามองฟางเฉินที่คุกเข่าอยู่บนพื้น มีลูกศิษย์คนหนึ่งแอบย่องเข้าไปในห้องนอนของลูกศิษย์ข้า ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนกฎของสำนักอย่างรุนแรง ศิษย์พี่อวินเฮอเป็นผู้ดูแลกฎระเบียบของสำนักนี้ ข้าจึงคุมตัวเขามาส่งเพื่อให้ท่านเป็นผู้จัดการลงโทษ นักพรตวินเฮอเลื่อนสายตาจากแม่ชีจิ้งเสวียน ไปหยุดอยู่ที่ร่างของฟางเฉิน จากนั้นเขาก็หันไปมองกู้พ่านเอ๋อที่ยืนอยู่ ข้างกายแม่ชีจิ้งเสวียน เมื่อเห็นความโกรธแค้นบนใบหน้าของเธอเขาก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้ทันที แม้ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับนักพรตขี้เมาเพียงใด แต่หากฟางเฉินไปล่วงเกินศิษย์คนอื่นๆเข้า เขาก็ยังพอจะช่วยเหลือให้พ้นผิดได้บ้าง ทว่าครั้งนี้ฟางเฉินดันตาถั่วเสียเอง ไปล่วงเกินลูกศิษย์ของแม่ชีจิ้งเสวียนเข้าให้แล้ว หากเขาไม่จัดการอย่างเป็นธรรม ด้วยนิสัยของแม่ชีจิ้งเสวียนแล้ว เธอคงจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องถึงท่านเจ้าสำนักแน่นอน นักพรตขี้เมารู้ซึ้งถึงความคิดของนักพรตวินเฮอร์เป็นอย่างดี จึงก้าวออกมาแล้วกล่าวว่าศิษย์น้องอวินเฮอร์ศิษย์ทรยศคนนี้มันนิสัยเกเร ทำผิดกฎสำนักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งนี้ศิษย์น้องจิ้งเสวียนยังมาเป็นพยานและจัดการด้วยตัวเอง ท่านไม่จำเป็นต้องเห็นแก่ความสัมพันธ์ฉันศิษย์ร่วมสำนักของพวกเราหรอกนะ ควรจะจัดการลงโทษศิษย์ทรยศคนนี้ตามกฎระเบียบอย่างไรก็จัดการไปเถอะ นักพระตวินเฮอร์จึงต้องจำใจหันไปถามฟางเฉินว่าฟางเฉิน ข้าจะถามเจ้าเมื่อคืนนี้เจ้าแอบย่อง เข้าไปในห้องนอนของกู้พ่านเอ๋อจริงๆหรือไม่ ฟางเฉินตอนที่หนีออกมาเมื่อเช้า ถูกกู้พ่านเอ๋อต่อยจนตาเขียวปัดทั้งสองข้าง ในตอนนั้นมีคนเห็นกันตั้งมากมาย เขาจึงยอมรับอย่างน่าชื่นตะบานว่าใช่เจ้าข้ายอมรับผิด นักพระตวินเฮอร์ถามต่อว่า แล้วด้วยเหตุใดเจ้าถึงต้องแอบย่องเข้าไปในห้องนอนของนางด้วยล่ะ เจ้าไม่รู้หรือว่านี่เป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบของสำนักชางอวิน ทั้งยังเป็นเรื่องที่ฝ่ายธรรมะต่างพากันรังเกียจเป็นอย่างยิ่ง ในตอนนี้เอง ภายนอกหอวินัยมีศิษย์รุ่นเยาว์นับสิบคนมารวมตัวกันดูเหตุการณ์ ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา และในกลุ่มนั้นก็มีคนบงการผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำครั้งนี้รวมอยู่ด้วย นั่นก็คือศิษย์พี่จูฉางสุยเมื่อได้ยินคำถามของนักพระตวินเฮอร์ จูฉางสุยที่อยู่นอกห้องก็เหงื่อการไหลพรากเต็มหน้าผาก เพราะกลัวว่าฟางเฉินจะยอมปริปากบอกชื่อตนออกมาเพื่อเอาตัวรอด แต่เคราะห์ดีที่แม้ฟางเฉินจะเป็นคนไม่เอาถ่าน ทั้งยังละโมบโลภมากและมักมากในกามเพียงใด แต่เขาก็ยังเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และคุณธรรมอยู่มาก เขาคุกเข่าลงบนพื้นแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงบอกว่าศิษย์รู้ตัวว่าผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ต่อไปศิษย์จะไม่กล้าทำเช่นนี้อีกแล้วเจ้าค่ะ นักพระตวินเฮอหันไปถามกู้พ่านเอ๋อว่าศิษย์หลานกู้ เจ้าฟางเฉินคนนี้แอบย่องเข้าไปในห้องเจ้า แล้วเขาได้ทำเรื่องเสื่อมเสียหรือสิ่งที่น่าเสียใจอะไรลงไปบ้างหรือไม่ กู้พ่านเอ๋อเอ่ยด้วยน้ำเสียงโกรธจัดว่า พอเขาปรากฏตัวข้าก็ไหวตัวทันทันทีเจ้ากะ ข้าจึงต่อยเขาไปสองหมัดแล้วเขาก็รีบหนีไป หลังจากนั้นข้าสำรวจดูข้าวของในห้องก็พบว่ามีรองเท้าหายไปข้างหนึ่งเจ้าค่ะ เหล่าศิษย์ที่อยู่นอกประตูต่างพากันฮือฮาขึ้นมาทันที แบบนี้มันจะไปยอมได้ยังไงกันล่ะเนี่ย กู้พ่านเอ๋อนั้นมีหน้าตาสวยหมดจด ภายในสำนักชางอวินในหมู่ศิษย์รุ่นเยาว์ด้วยกัน เธอถือเป็นคนที่โดดเด่นและเพียบพร้อมอย่างยิ่ง เธอและอวินชีโยซึ่งเป็นศิษย์หญิงของแม่ชีจิ้งสุย ต่างได้รับฉายาว่าเป็นสองนางเอกผู้เลอโฉม ผู้คนต่างขนานนามเธอว่าเทพธิดาแห่งเปลวเพลิง ในหมู่ศิษย์ชายของสำนักชางอวินนั้นเธอมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ศิษย์ที่แอบหลงรักกู้พ่านเอ๋อนั้น หากจะบอกว่าไม่มีเป็นพันก็คงจะมีถึง800คนเห็นจะได้ ในตอนนี้เมื่อได้ยินว่าฟางเฉินซึ่งเป็นเจ้าหนูสกปรกแห่งสำนักชางอวิน แอบย่องเข้าไปในห้องนอนของเทพธิดาในดวงใจของพวกเขาในยามวิกาล ก็ถือว่าเป็นความผิดที่มิอาจให้อภัยได้อยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้ยังมารู้ว่าเขาขโมยรองเท้าหอมๆของเทพธิดาไปข้างหนึ่งอีก ช่างเป็นความผิดที่ร้ายแรงและน่าชิงชังยิ่งนัก ถึงขั้นที่ว่าหากไม่สังหารเขาก็คงไม่อาจคลายความโกรธแค้นของมวลชนได้เลยทีเดียว นักพระตวินเฮอเมื่อเห็นเหล่าศิษย์ภายนอกต่างพากันฮือฮาวุ่นวาย และศิษย์จำนวนมากเริ่มส่งเสียงด่าทอสับแช่งฟางเฉิน เขาจึงแผ่เสียงตะโกนสั่งให้เงียบลงก่อนที่นี่คือเขตศักดิ์สิทธิ์ของหอวินัย จะส่งเสียงเอะโวยวายกันไปเพื่ออะไร จากนั้นเขาก็จ้องมองไปที่ฟางเฉินแล้วเอ่ยถามว่าศิษย์หลานกู้ สิ่งที่นางพูดมาเป็นความจริงหรือไม่ ฟางเฉินยอมรับผิดอย่างลูกผู้ชายว่าใช่เจ้าค่ะ ข้าเป็นคนขโมยไปเองเจ้าค่ะ นักพระตวินเฮอถามต่อว่าการลักเล็กขโมยน้อยและมีความประพฤติเสื่อมเสีย ถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎของสำนักอย่างร้ายแรง เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหลังจากที่เจ้ามารับโทษที่หอวินัยแห่งนี้ไปแล้ว เจ้าก็ดูจะสงบเสงี่ยมขึ้นมาพักหนึ่งไม่ใช่หรือ เย่ถึงกลับมาทำเรื่องเลวระยำแบบเดิมอีกครั้งล่ะ บอกมาสิว่าครั้งนี้เจ้าทำไปเพื่ออะไร มีใครรับสินบนหรือสั่งให้เจ้าทำอย่างนั้นหรือไม่ หากเจ้ายอมบอกชื่อคนสั่งการออกมาก็จะถือว่าเป็นการทำความดีไถ่โทษได้นะ จู้ช้างสุยที่อยู่นอกห้องมีสีหน้าท่าทางเคร่งเครียดอย่างยิ่ง เขาพยายามหดตัวรีบเพื่อที่จะหาทางแอบหนีไป ทว่าฟางเฉินกลับกล่าวขึ้นว่าท่านอาวินเฮอ ท่านไม่ต้องมาปกป้องข้าหรอกเจ้าค่ะ ไม่มีใครมาติดสินบนข้าและไม่มีใครสั่งให้ข้าทำทั้งนั้นเจ้าค่ะ ข้าเป็นคนขโมยมาเองถึงแม้ข้าจะอายุเพียง15 ปี แต่ข้าก็เป็นผู้ชายเต็มตัวคนหนึ่งเหมือนกันนะเจ้าค่ะ ในใจของข้านั้นแอบหลงรักศิษย์พี่พ่านเอ๋อมาโดยตลอด ข้าเฝ้าคิดถึงนางทั้งวันทั้งคืน จนมิอาจข่มตาหลับลงได้เลยเจ้าค่ะ ดังนั้น ข้าจึงอยากจะขโมยของใช้ส่วนตัวของนางมาสักชิ้นหนึ่ง เพื่อมาช่วยคลายความคะนึงหาในใจข้าได้บ้างเจ้าค่ะ เมื่อคำพูดนี้หลุดออกมาจากปากของเขา ทั้งภายในและภายนอกห้องก็เกิดความโกลาหลขึ้นอีกครั้ง กู้พ่านเอ๋อถึงกับโกรธจนใบหน้าที่สวยงามซีดเผือดลงทันที หากไม่ได้อาจารย์ผู้มีพระคุณอย่างแม่ชีจิ้งเสวียนที่อยู่ข้างกายคอยรั้งตัวไว้ล่ะก็ เกรงว่ากระบี่เทพเผาไม่เล่มนั้น คงจะถูกฟาดฟันลงมาเพื่อปลิดศีรษะเจ้าหนุ่มเสเพลคนนี้ให้ขาดกระเด็นไปนานแล้ว ตอนนี้อัปเดตถึงตอนที่ 5 ของต้นฉบับแล้วนะคะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆที่อยากอ่านตอนต่อไปก่อนใคร สามารถไปดาวน์โหลดแอป Tomato มาอ่านได้เลยนะคะ แล้วค้นหาคำว่าจันเทียนซาเสริญ อย่าลืมตรวจสอบตัวสะกดให้ถูกต้องด้วยนะคะ เรื่องที่แสดงขึ้นมาอันแรกนั่นแหละค่ะใช่เลย